สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับนุ้ยในช่อง Have a Nui's Day อีกเช่นเคยนะคะ นุ้ยก็ยังติดตามโครงการเที่ยวปันสุขอยู่นะคะ นุ้ยจะพาเพื่อนๆไปเปิดวิธีใช้ e-voucher ส่วนลด 600 บาท เราไปเที่ยวกันค่ะ ขอบคุณข่าว TNN Thailand นะคะ ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยขอกำลังใจจากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 18 มิถุนายน 2563 หลังจากที่คณะรัฐมนตรีไฟเขียวกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังโควิด-19 นะคะ ด้วยโครงการเที่ยวปันสุข เราไปเที่ยวกันและกำลังใจ โดยการสนับสนุนค่าที่พักและค่าเดินทางให้แก่ประชาชนที่ร่วมโครงการนะคะ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียน เราไปเที่ยวกันเพื่อจองที่พักมีดังนี้ 1. ต้องดูรายชื่อโรงแรมที่พักเข้าร่วมโครงการก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ 2. จองโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการและจ่ายเงินให้โรงแรมทันทีในอัตรา 60% นะคะ 3. เมื่อใกล้ช่วงไปเที่ยวประชาชนก็ต้องมายืนยันอีกครั้งค่ะว่าจะไปเที่ยวจริงนะคะ ทางระบบก็จะโอนเงินค่าที่พักที่เหลือนะคะ สนับสนุนจากรัฐบาลให้โรงแรมค่ะ 4. เราจะได้รับ e-voucher 600 บาทต่อคืนนะคะ แต่สูงสุดไม่เกิน 5 คืน ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ให้ผู้ลงทะเบียนได้ใช้งาน โดยจะมีอายุการใช้งานต่อวันจนถึงเวลา 23:59 น.ของวันนั้นๆนะคะ ถามว่า e-voucher 600 บาทใช้ทำอะไรได้บ้าง 1. ใช้ในร้านอาหารของโรงแรมที่เข้าพัก 2. ใช้ในร้านอาหารนอกโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งจะมีรายชื่อให้ตรวจสอบในเว็บไซต์ค่ะ 3. ใช้ในการแสดงที่ต้องซื้อบัตรเข้าชมนะคะ ส่วนวิธีการจ่ายเงิน e-voucher จะเป็นการจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังแบบอัตโนมัตินะคะ ไม่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้ อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้ e-voucher นั้นจะช่วยจ่ายเพียง 40% เท่านั้นนะคะ ส่วน 60% เราต้องจ่ายเอง เช่นไปทานอาหารในโรงแรมราคา 800 บาท เราต้องจ่าย 480 บาทค่ะ อีก 320 บาทจะเป็นหน้าที่ของ e-voucher นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบแล้วนะคะว่า 600 บาท e-voucher นั้นใช้ยังไงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ